แล้วค่ะคลิปนี้นะคะ ความตื่นเต้นกำลังบังเกิดนะคะ ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเรื่องนี้ครูแจ๋มไม่เคยสอนใครมาก่อน ไม่เคยปริปากปิปากบอกใครมาก่อนนะคะ เป็นวิชามารของครูแจ๋มเองนั่นก็คือวิชาตัดต่อนะคะอ่ะแม่อย่างแรกนะคะ วิชามารของน้องวิชาเทพก็ได้แม่นะคะ อย่างแรกคุณแม่จะต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรม YouCut ตัวนี้นะคะ Y O U C U T YouCut นะคะ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่ตัดต่อง่ายที่สุดบนโลกใบนี้นะคะ ง่ายกว่า KineMaster ง่ายกว่า InShot เอาเป็นว่าแม่ได้โปรแกรมนี้มาเหมือนขึ้นสวรรค์เลย แล้วก็โปรแกรมนี้ไม่มีใครบอกแม่ด้วย เพราะฉะนั้นไปดาวน์โหลดโปรแกรมนี้มานะคะ ที่ Play Store ได้เลย หลังจากดาวน์โหลดเสร็จ นี่แม่ หน้าตาของเขาจะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวหนูเปิดไปหน้าแรกก่อน อ่า นี่คือหน้าแรก หน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะคุณแม่ และคราวนี้คุณแม่ก็นะคะ เปิดคำว่าโปรเจกต์ใหม่นะคะ คราวนี้คุณแม่ก็เอาคลิปวิดีโอที่คุณแม่เนี่ยได้ทำการอัดไว้เรียบร้อย อัดไว้กี่คลิปก็คือแล้วแต่คุณแม่สามารถเอามาผสมกันได้ สมมติอัดไว้สองคลิปเกี่ยวข้องกันก็กดสองอันนะคะ กดถูก อีกอันนึงแล้วก็กดถูก อ่ะสองคลิปแบบนี้ แต่ถ้าเป็นคลิปเดียวก็อย่างที่ว่า อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูอันไหนดีเอ่ย อันไหนดีนะ คุณแม่ อ่ะ สมมติหนูเอาคลิปนี้ละกัน แต่หนูตัดช่วงแรกออกปึ๊บ อ่ะ สมมติเอาหนูเอาคลิปนี้ อ่ะ คลิปนี้นะคะ วิธีการเล่นเราสามารถตัดคลิปได้อย่างที่บอก โอ้โห แล้วการตัดในโปรแกรมนี้มันพิเศษกับโปรมันพิเศษกว่าโปรแกรมอย่างอื่นก็คือว่าโปรแกรมอย่างอื่นนะคะคุณแม่เวลาเราตัดอะเราสามารถตัดหัวตัดท้ายอะตัดท้ายนี่คือท้ายเนาะเราสามารถตัดท้ายตัดหัวได้แค่นั้น แต่โปรแกรมอันเนี้ยพิเศษก็คือว่าเราสามารถตัดคำพูดที่เราพูดผิดได้ สมมุติเราพูดผิดท่อนกลาง ให้เราไปกดคำว่า cut อ่าและคราวเนี้ยเราก็สามารถเลื่อนและเว้นช่วงที่เราพูดผิดอ่ะแม่อ่ะสมมติท่อนนี้คือท่อนที่หนูพูดผิด เนี่ยหนูเลือกข้างหน้าข้างหน้าพูดถูก ข้างหลังพูดถูก ตรงกลางพูดผิด หลังจากนั้นกดถูกปุ๊บอ่ะมันก็จะเป็นแบ่งเป็นสองคลิปแบบนี้ แม่ก็พูดไปเรื่อยๆเนี่ยแม่อ่ะมันก็เนียนมากเลยคุณแม่มันมันดีงามมันแบบมันดีดีนะคะ ตัดคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่เขาให้เราได้นั่นก็คือเอฟเฟกต์คุณแม่นะคะอ่ะสมมติหนูจะใส่อันแรกหนูจะใส่รูปภาพป้ายคอร์สเหมือนที่หนูใส่นะอ่าหนูใส่ป้ายคอร์สอันแรก ปึ๊บ อ่ะ อันแรกหนูจะใส่เป็นป้ายคอร์สอย่างนี้ แล้วคราวเนี้ยหนูจะให้มันแบบว่าเปิดตัวแบบอลังการอย่างที่คุณแม่เห็นนะจ๊ะ หนูอยากให้มันเปิดตัวแบบอลังการเหมือนที่คุณแม่เห็น หนูก็จะไปเพิ่ม นะคะ ผลกระทบอันนี้ปึ๊บ และคราวเนี้ยมันก็จะมีให้เล่นแบบเยอะมากเลยแม่ อ่ะ สมมติเล่นแบบนี้ อ่า ถ้าไม่เอาก็กดย้อนกลับ อ่า อ่ะ กดให้มันเป็นอย่างนี้ สั่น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  คือแล้วแต่เราเลยแม่ มัน มันเอฟเฟกต์มันเยอะมาก แต่ไอตรงที่เขียนว่าโปรเนี่ย อันนี้คือเสียตังค์นะคะ คุณแม่ไม่ต้องไปกดนะ ถึงกดก็คือไม่ได้ เพราะว่าแม่ไม่ได้เสียตังค์นะคะ ไม่ต้องกด แต่ถึงกดก็ไม่มีปัญหา อ่ะ จะให้เป็นแบบนี้ อ่ะ ก็ได้เหมือนกัน ก็คือแล้วแต่คุณแม่ลองเล่นดู อ่ะ น้องจะเล่นอันแรก น้องชอบเล่นอันแรก ให้มันเขย่าเขย่านิดนึง อ่า โอเค ปึ๊บ นะคะ เรียบร้อย นะคะ นี่คือหน้าที่ของโปรแกรมตัดต่อ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่หนูทำอ่ะแม่ ก็คือในเรื่องของการใส่เพลง เนี่ยแม่ อันนี้คือเอฟเฟกต์เนาะ ซึ่งมันสนุกตรงนี้แหละ อ่ะ อ่า โอเค เดี๋ยวหนูจะใส่เอฟเฟกต์อันนี้ไปก่อน ตาม ตาม อ่ะ อ่ะ และในเรื่องของเอฟเฟกต์เสียงเอฟเฟกต์เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งหนูจะสอนคุณแม่ดาวน์โหลดนะคะ โปรแกรมดาวน์โหลดเสียงเอฟเฟกต์นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตามไป อี พี ถัดไป แต่ อี พี นี้อย่างที่บอกว่าโปรแกรมนี้มีไว้ตัดต่อนะคะ โปรแกรมนี้มีไว้ตัดต่อ และคราวเนี้ย บางครั้งแม่ถามหนูว่าครูขาแม่อยากได้สองเพลงนะคะ อยากได้สองเพลงในคลิปคลิปเดียวทำยังไง คำตอบก็คือว่าเวลาหนูใส่เพลงสองเพลงเนี่ย หนูจะมากดอัดนะคะ กดบันทึกเสียงแบบนี้นะคะ สมมุติท่อนแรก ท่อนแรก อ่ะ สมมุติท่อนแรกเนี่ย หนูอยากให้เป็นเพลง ถ้าเขาจะรักอยู่เฉยๆเขาก็รัก หนูก็กดอัด และเอามือถืออีกเครื่องหนึ่งเปิดเพลงจาก YouTube แม่เก็ตไหม อันนี้หนูพูดชัดนะ ถ้าไม่เข้าใจแม่เม้นถามได้เลยนะคะ ฟังใหม่อีกรอบนึง วิธีการใส่เพลงมากกว่าสองเพลงในหนึ่งคลิป คือหนูกดตรงคำเนี่ย กดตรงคำว่าบันทึกเสียงเนี่ยแม่ บันทึกปุ๊บ คราวนี้มันก็จะเป็นดอกศรอันนี้ขึ้นมา และให้เรากดตรงนี้จิ้มเลย พอเราจิ้ม เราจะเอามือถืออีกเครื่องนึงเนี่ย เปิดเพลงจาก YouTube นะคะ อ่ะ เนี่ยแม่กดแบบเนี้ย อันนี้ก็คือกดอัดเสียง พอท่อนนี้โอเคหนูจะเปลี่ยนเพลงปุ๊บหนูก็กดหยุด แล้วหนูก็เปลี่ยนเพลงเปิดเพลงใหม่ใน YouTube และหนูก็กดบันทึกอีกหนึ่งรอบ เนี่ยค่ะ มันก็จะได้แบบนี้ นี่คือโปรแกรมตัดต่อนะคะ โปรแกรมเนี้ยง่ายที่สุดแล้วแม่ อ่ะ ลายน้ำก็ไม่มีแม่ไม่ต้องกังวลในเรื่องของลายน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นแม่ก็ต้องลองเล่นกับโปรแกรมนี้ดูนะ มันมีเอ่อหลายอย่าง มีพลิกกลับด้านก็ได้นะคะ มีหมุนก็ได้ มีอะไรก็ได้ แต่เบื้องต้นเนี่ยหนูเล่นแค่เนี้ย เบื้องต้นหนูเล่นแค่นี้แม่ แล้วที่เหลือการใส่เอ่อตัวอักษรเนี่ยหนูจะไปใส่ในช่อง TikTok นะคะ ซึ่งเดี๋ยวก็จะมีสอน อ่ะ เดี๋ยวคลิปถัดไปหนูจะสอนแม่ดาวน์โหลดเอฟเฟกต์เพราะว่าเอฟเฟกต์อ่ะมันมีความสำคัญแม่ มันทำให้คลิปของเราสนุก เนี่ยแม่ อ่า เนี่ยแม่ มันทำให้คลิปของเราสนุก งั้นเดี๋ยวเราตามไป อี พี ถัดไปนะคะ ไปในเรื่องของการดาวน์โหลดเสียงเอฟเฟกต์จ้า